โอเคครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ อี พี พิเศษเนาะวันนี้จะพาภารกิจของเราเช้านี้นะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงประมาณเจ็ดโมงห้าสิบเดี๋ยวจะย้ายบ้านให้น้องรี่กันนะครับผมไปส่งลูกค้าที่วัชรพลนะครับผมก็เดี๋ยวติดตามดูกันก็บอกว่า Perfect Car อยู่กับปักดูแลดีทุกอย่างครับใกล้ๆแค่ไหนอยากให้ไปส่งส่งส่งได้อะไรยังไงจะส่งให้จะทำให้ต่างจังหวัดก็ส่งกรุงเทพก็ส่งที่ไหนก็ส่งเหมือนกันนะครับผมทั่วไทยบริการได้หมดนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวติดตามกันต่อได้ครับไปไปชมกัน กำลังอยู่บนทางด่วนนะครับพี่พอดีรถติดนิดนึงแต่คิดว่าน่าได้ไปอยู่ประมาณเก้าโมงครับพี่น่าจะถึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคครับโทรมาแจ้ง
เข้าร้าน
อ๋อโอเคไงทันทันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเร่งให้ครับอยู่กลางทางด่วนแล้วพี่ โอเคครับสวัสดีครับ ก็ดีครับเอ่อไปตามทันเวลานัดหมายแน่นอนครับและชอบอย่างสุดๆเลยรถ segment ผู้บริหารมากขับนุ่มสบายกว่าอีส้มที่บ้านผมเยอะเลย อีส้มนี่เป็นรถนะครับไม่ได้เป็นคนคนไม่มีนะครับผมโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่ออย่าทำตามนะครับขับรถไปดูมือถือไปเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับแต่ว่าเราเช็ค จี พี เอส นะครับว่าจะทันเลิกลูกค้าไหมอยู่ใกล้ๆแค่ไหนเราบริการด้วยใจกันนะครับผมตอนนี้แปดโมงสามสิบแปดนะครับเดินทางอีกยี่สิบสี่นาทีก็ทันอยู่ในเก้าโมงนะเคลียร์เอกสารประมาณห้านาทีนะครับผมแล้วก็อ่ารถเรามีการตรวจเช็คความพร้อมอะไรหมดเรียบร้อยแล้วนะถ้าเกิดว่าออกรถไปหรือถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ต้องการให้ service อันไหนนิดหน่อยช่วยได้หรือว่าอยู่ใน warranty ของเราเราดูแลให้หมดนะครับย้ำว่าหมดแต่ก็เนี่ยครับรถ segment ดีผู้บริหารปล่อยมือศูนย์ไม่เสียนะครับถนนเป็นหลังเต่านิดนึงนะมันก็เลยเอ่อลองให้เห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากไม่ได้แต่ก็ต้องบอกว่าดีครับโอเคไปอยู่ท้ายแล้วครับไป โอเคครับปักกับสวัสดีครับ วันนี้ก็ส่งรถกันเรียบร้อยแล้วนะพี่วิวเนาะ
เรียบร้อยค่ะ
อันนี้อยู่ที่ไหนครับพี่ บอกคุณผู้ชมนิดนึงถนอมมิตรวัชรพลเนาะก็ผมมาส่งน้องรี่คันนี้ให้เลยขัดสีอะไรใหม่ให้หมดแล้วเมื่อกี้อธิบายการใช้งานให้หมดแล้วด้วยเนาะพี่
เอ่อถนอมมิตรจ้ะ โอเคเรียบร้อย
ก็อย่างที่บอกว่าหลังการขายถ้ามีอะไรเดี๋ยวโทรมาได้เลย เราไม่หายไม่หนีไปไหน มีอะไรช่วยได้ช่วยจัดการให้แนะนำไหนแนะนำได้แนะนำให้หมดครับ วันนี้พี่ขออนุญาตความรู้สึกตรงๆตั้งแต่เจอกันวันแรกยันมาส่งรถวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ประทับใจ
ประทับใจประทับใจด้านไหนบ้างพี่
โอเคชอบเลย ตัวรถ
ตามจริงได้เลยนะ
อืมการบริการ อืม
ใช่ครับ ก็อันนี้มาส่งนอกสถานที่กัน อยากให้มามาไกลแค่ไหนมาได้จัดให้ได้หมดครับ
จ้ะ
วันนี้เดี๋ยวไม่รบกวนแล้วพี่เดี๋ยวไปทำงานพี่วิวไปทำงานต่อกลัวกลัวไม่ทันเวลางานพี่วิววันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจสวัสดีครับ
โอเค ครับครับ ขอบคุณครับ
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับการส่งรถนะครับผมบอกเลยอยู่กับปักมันค่อนข้างสาย adventure นิดนึง ก็ส่งเรียบร้อยครับทำกลับไงครับ Honda Walk เลยครับ Walk away เดินรถลดความอ้วนครับ Fat burn Fat burn burn ไปหน่อยแล้วกัน
ก็เราส่งมอบทั่วประเทศเนาะ
ส่งมาทั่วประเทศ
รถสไลด์รถเทรลเลอร์
ใช่ครับ อันไหนที่ทำแล้วลูกค้าพอใจลูกค้า happy ก็อันไหนทำได้ทำให้จริงๆนะครับพี่ อย่างเนี้ยอ่ามาส่งรถออกจากบ้านเอาคุณออกจากบ้านผมไปรับคุณให้กี่โมง
เช้า
ใช่ครับอันไหนทำให้ทำได้ทำให้จริงพี่ตื่นเช้านิดๆหน่อยๆได้ แต่พี่ไม่ต้องลางานมารับรถพี่ไม่เสียงานไม่เสียเงิน ไม่โดนหักเบี้ยขยัน เรียกว่ามันใจเขาใจเราพี่ ถ้าเป็นผมผมผมก็อยากได้ได้ความการอำนวยความสะดวกจากการจากจากคนที่ขายของให้ผมอะอ่ะอันนี้เราเข้าใจกันอันนี้ติดนิดหน่อยอย่างวันนี้ตื่นเช้านิดหน่อยมาส่งรถให้พี่เขาไปทำงานได้โอเค ไม่โดนหักตังก็ช่วยได้ช่วยให้ครับทั่วประเทศส่งให้รุ่นไหนก็ส่งให้นะพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมเบอร์โทรด้านล่างครับดูรุ่นไหนทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ อันไหนช่วยได้ช่วยให้เต็มที่ครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ เหนื่อยแล้ว ขออนุญาตหิวแล้วขออนุญาตไปหาอะไรกินก่อนนี่อยู่ที่ไหนของประเทศวะเนี่ย
อยู่ด้วย
<laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ